สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ต้องบอกว่าในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานี้ในฝั่งของ Bitcoin และ Altcoin ค่อนข้างวิ่ง sideway ในแนวโน้มขาลงน่าเบื่อมากพอสมควร และก็ในส่วนของ Bitcoin เนี่ยได้มีการทำ lower low เกิดขึ้นด้วยครับ มากไปกว่านั้นครับ ตรงนี้อาจจะเป็นจุดตัดสินจุดกลับตัวของ Bitcoin เลยก็ได้ เพราะว่าสิ่งสำคัญที่ผมจะเล่าให้ฟังในวันนี้นั่นคือในส่วนของสภาพคล่องที่มีนัยสำคัญ และอาจจะทำให้ราคา Bitcoin เกิดการปรับตัวเกิดขึ้นได้ครับไปรับฟังข้อมูลในวันนี้กันเลยครับลุย สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 18 เดือน 4 และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนเนาะ ก็อยากให้เพื่อนๆกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะ กดไลค์ให้ผมคนละไลค์เท่านั้นนะครับ ผมไม่ขออะไรมากมายเนาะ แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยที่ใต้คลิปด้านล่าง ใครที่เพิ่งมารับชมนะก็ฝาก Subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตกันด้วยนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆก็เห็นว่าในช่วงนี้เนี่ยตลาดค่อนข้าง sideway น่าเบื่อพอสมควร ราคา bitcoin และหลากหลายเหรียญเนี่ยมีการปรับตัวลงมาทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ว่าการปรับตัวในรอบนี้เนี่ยครับค่อนข้างน่าสนใจ เพราะว่าราคา Bitcoin เหมือนจะทำ lower low และเกิดสัญญาณในการกลับตัวเกิดขึ้นแล้ว วันนี้ผมจะมาเล่าสถานการณ์ต่างๆ ให้เพื่อนฟังกันนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าสิ่งที่ผมทำเอาไว้นะครับในฝั่งของราคา Bitcoin เองวิ่งเป็น channel ขาลงแบบนี้นะครับยังไม่ผ่านแนวต้านสำคัญจาก trend line ระยะสั้นนะครับแล้วก็มีการหลุดในส่วนของอะไรครับเส้นค่าเฉลี่ยนะครับในภาพระยะสั้นลงมาทั้ง 2 เส้นเลยนะครับพอปรับตัวได้ก็เป็นขาขึ้นร่วงต่ำกว่าตรงนี้ก็ยังคงเป็นขาลงนะครับแต่สิ่งสำคัญเลยครับราคา Bitcoin ได้มีการทำ lower low เกิดขึ้นเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับพร้อมทั้งอะไรครับเพื่อนเพื่อนสังเกตเห็นได้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้นนะครับมันมาพร้อมกับสัญญาณ bullish divergence ใน time frame 4ชั่วโมง ซึ่งมาพร้อมกับโซนที่ค่อนข้างน่าสนใจนะผมให้นัยสำคัญไปที่อะไรครับ 59,000จนถึง 57,000 ดอลลาร์ถูกต้องไหมครับแต่เมื่อวานนี้ครับเพื่อนๆผมได้มีการเทรดแล้วก็ SL สั้นๆไป 1 ไม้นะก็คือผมเข้าเทรดไปแถวแถวแถวๆนี้นะครับ SL ที่ 62,200 นะครับ SL ไป 1 ไม้ตอนนี้ยังทับมืออยู่นะยังไม่ได้กดเข้าเทรดนะครับเดี๋ยวจะหาจังหวะเทรดกับเพื่อนๆใน community อีกทีหนึ่งนะครับโดยที่ใครสนใจที่เข้ามาจอยกันนะครับมีในรูปแบบฟรีนะครับเพื่อนๆทักเข้ามาสอบถามกติกาในการเข้าห้องไลน์ได้นะครับก็จะเป็นการวางแผนเทรดต่างๆแล้วก็จะเป็นในแบบของการ support YouTube นะครับเพื่อนๆสามารถเปิดดูข้อมูลได้ที่ชุมชนนะครับวันนี้ผมมีการอัปเดตสถานการณ์ให้เพื่อนๆฟังไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆในส่วนของใครที่โฟกัสในการเล่นสั้นหรือโฟกัสในส่วนของการกลับตัวของ Bitcoin นะครับผมก็มองว่าแถวๆโซนนี้ค่อนข้างมี R ที่น่าสนใจแล้วนะครับโอกาสผมมองเป็นในฝั่งของการ rebound ปรับตัวขึ้นไปนะครับ break ในส่วนของ falling wedge ออกไปเนาะ target ผมมองคร่าวๆไปที่ประมาณ 68,000 ดอลลาร์โดยประมาณนะครับซึ่งเราจะเห็นได้ว่าสภาพคล่องระยะสั้นนะครับอาจจะลงมาเคลียร์เล็กน้อยนะครับแถวๆโซนนี้แหละหมื่นดอลลาร์นะครับโดยประมาณตัวเลขกลมๆเลยกันเพราะว่าถ้าเราเปิดมาดูในภาพใหญ่เนาะสิ่งที่ผมมองว่ามันค่อนข้างน่าสนใจนะครับจะเป็นสภาพคล่องที่ดึงดูดนะครับให้เจ้าเนี่ยเขาลากขึ้นไปล้างสภาพคล่องด้านบนนะครับหรือล้างสภาพคล่องฝั่งขา short นั่นเองนะครับปริมาณในการล้างเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะกว่าในการที่ดึงราคาลงไปด้านล่างนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับเราจะเห็นได้ชัดเจนว่านะครับยังคงมีสภาพคล่องอีกเล็กน้อยนะครับที่อาจจะลงมาเคลียร์ก็ได้นะครับแถวๆ 58,000 57,000 ดอลลาร์โดยประมาณนะครับซึ่งตรงนั้นนะครับผมต้องบอกว่าเป็นในส่วนของ on chain ที่ค่อนข้างน่าสนใจที่ผมเปิดให้เพื่อนๆดูอยู่บ่อยๆนั่นก็คือในฝั่งของ short term holder นั่นเองนะครับอยู่ราวๆประมาณ 59,000จนถึง 57,000 ดอลลาร์นะข้อมูลตรงนี้ผมเปิดให้อยู่เรื่อยๆนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่า มันค่อนข้างนะครับที่จะสอดคล้องกับสภาพคล่องนะครับในภาพระยะสั้น แต่มันค่อนข้างที่จะเบาบางผมไม่ได้มั่นใจว่าราคาจะต้องลงมาหรือเปล่านะครับแต่แถวแถวโซนปัจจุบันนะครับจนถึงช่วงราวประมาณ 57,000เนี่ยนะครับเป็นโซนที่ผมมองว่าราคา bitcoin มีโอกาสที่จะเกิดการกลับตัวเกิดขึ้น การกลับตัวที่ผมพูดนั่นผมหมายถึงโอกาสในการ rebound นะครับเพื่อนๆไปถึง 68,000จนถึงช่วงประมาณ 70,000 ดอลลาร์โดยประมาณนะครับจะเป็นมุมมอง pattern ประมาณนี้นะครับจะเป็นแผนประมาณนี้นะครับโดยที่ภาพรวมนะผมจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันจะเป็นยังไง นะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของการนับ wave กันก่อนนะครับอาจจะเป็นกรณีในการ sideway ปรับตัวแบบนี้ก็ได้นะครับ sideway ในแนวโน้มขาลงลงมาก่อนนะครับลงมาเคลียร์แถวๆ57,000ก่อนก็ได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นในฝั่งของ falling wedge เช่นเดียวกันนะครับแต่สิ่งที่ผมเห็นนั่นก็คือมันมีสัญญาณในการกลับตัว time frame 4ชั่วโมงเกิดขึ้นแล้วนะก็จะเป็นมุมมองในการนับ wave ประมาณนี้ครับเพื่อนก็คือเป็นการลงขา4เพื่อที่จะปรับตัวขึ้นต่อนะครับก็จะเห็นว่ามันเป็นนัยสำคัญที่แถวๆอะไรครับ 0.5 Fibonacci 0.618 Fibonacci นะครับก็จะมีตั้งแต่ประมาณ 56,000นะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของประมาณ 52,000 ดอลลาร์โดยประมาณนะครับแต่ผมมองว่าในห้วงของระยะสั้นเองนะครับมันมีโอกาสที่จะเกิดการ rebound เกิดขึ้นก่อนแล้วกันแล้วค่อยที่จะมีการปรับตัวลงไปอีกทีหนึ่งนะครับทีนี้ครับเพื่อนๆเพื่อนๆก็จะเห็นว่าในส่วนของ total market cap โดยรวมเองครับทำไมผมถึงมองว่า Bitcoin เนี่ยจะเป็นเพียงแค่การ rebound เท่านั้นนะครับก็จะเห็นได้ว่าการที่เราอยู่ในรับสำคัญแถวๆนี้เนาะมันเป็นการปิดหลุดเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ2เส้นนี้ลงมาเป็นที่เรียบร้อย เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ยังคงเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะครับในภาพใหญ่ๆเองนะครับหรือภาพระยะกลางเอง ราคา total market cap เองเนี่ยนะครับไม่ควรหลุดเส้นค่าเฉลี่ย 2 เส้นนี้เลยนะครับแต่ว่าในช่วงปัจจุบันหลุด confirm เป็นที่เรียบร้อย แล้วก็อาจจะเป็นการ confirm อะไรครับปิดหลุด triangle ตรงนี้นะครับในการ sideway ในกรอบของ triangle กรอบนี้นะครับถูกต้องไหมทีนี้นะครับเราลองวัดเป้าของ triangle ครับกรอบนี้นะครับผมวัดให้นะครับจะเห็นได้ชัดเจนว่า target ในการร่วงลงเนี่ยมันยังไม่จบนะครับผมก็เลยมองว่าในการเกิดสัญญาณ bullish divergence ของ Bitcoin time frame ชั่วโมงนั้นนะครับจะเป็นเพียงแค่การ rebound ในกรอบของ flag ในแนวโน้มขาลงภาพใหญ่ๆนะครับเพื่อนๆนะครับเป็นการ rebound ขึ้นไปบนขอบบนนะครับก็จะเห็นว่าขอบบนรอบที่ 1 รอบที่ 2 รอบที่ 3 การปรับตัวไปขอบบนอีกรอบหนึ่งอาจจะเป็นเพื่อลงต่อได้อยู่นะครับเพราะว่า target ในการร่วงลงของ triangle เนี่ยมันอยู่แถวๆโซน 50,000 ดอลลาร์นะครับซึ่งจะตรงกับในส่วนของ total market cap บริเวณโซนนี้พอดี และมีโอกาสที่ RSI อะไรครับอาจจะเกิดการปรับตัวขึ้นไป test นะครับโมเมนตัมเพื่อจะปรับลงต่อ มันก็ค่อนข้างที่จะสอดคล้องกับราคาที่ขึ้นไปนะครับเพื่อที่จะปรับลงต่อ นะครับเพราะว่า MACD เนี่ยเป็นการ cross กันลงต่ำกว่าศูนย์เป็นที่เรียบร้อยนะครับถึงแม้จะอ่อนตัวก็ตามนะยังไม่ได้ใกล้ที่จะ cross กันขึ้นเลยนะครับฉะนั้นตรงนี้ยังคงเป็นแนวโน้มขาลงอยู่นั่นเองนะครับก็เลยมองเป็นภาพรวมว่าน่าจะเป็นการ rebound เพื่อปรับตัวลงต่อนะครับก็จะเห็นว่าสภาพคล่องนะครับที่มันนัยสำคัญนะมันจะมีโซน 70,000 50,000 และก็ 40,000นะครับฉะนั้นแล้วผมก็เลยมองว่าโอเคอาจจะปรับตัว rebound ขึ้นไปถึง 70,000นะครับหรือ 68,000 ก็ได้ด้านบนนะครับอันนี้เปรียบเทียบกับ Bitcoin แล้วก็ Total Market Cap ด้วยนะเพื่อจะปรับตัวลงต่อนะครับเพราะว่าโซนนี้เนี่ย มันเป็นโซนราคาประมาณ 50,000 ดอลลาร์นะครับของ Bitcoin นั่นเองนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยกรอบ 50,000 ดอลลาร์นะครับแถวๆนี้ก็จะเป็นโซนค่อนข้างที่จะแข็งแรงเหมือนกันนะครับในภาพระยะสั้นตรงกับ Fibonacci และก็ตรงกับสภาพคล่องด้วยนั่นเอง ฉะนั้นโดยรวมแล้วผมก็เลยมองเป็นการ rebound เพื่อที่จะปรับตัวลงต่อ และก็ sideway ออกข้างไปสักระยะนะครับน่าจะกินเวลาไปประมาณ 1-3 เดือนเลยทีเดียวนะกว่า bull run เนี่ยจะมาถึงนั่นเองนะครับเหตุปัจจัยก็มาจากในส่วนของสถิติเองนะครับในช่วงของการ halving นะครับก็นับถอยหลังอีกไม่กี่วันเท่านั้นเองนะไม่เกิน 5 วันแล้วนะครับน่าจะ 2 วันแล้วนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าหลังจากวงกลมสีน้ำเงินนะครับช่วง halving ราคา bitcoin จริงๆแล้วก็ ไม่ได้ที่จะพุ่งไปเลยซะทีเดียวนะครับมันก็ sideway ออกข้างน่าเบื่อกินระยะเวลาไปอีกนานพอสมควรนะครับฉะนั้นแล้วผมก็เลยมองว่าการที่ราคา Bitcoin นะครับหรือ Total Market Cap โดยรวมแล้วเนี่ยจะวิ่ง sideway เป็นในกรอบของ Bull Flag ภาพใหญ่ๆนะครับพร้อมทั้งในส่วนของเฟดเองนะครับยังไม่มีท่าทีที่ว่าจะลดอัตราดอกเบี้ยในเร็ววันนี้ ผมก็เลยมองว่าในภาพโดยรวมแล้วนะครับน่าจะเป็นการ sideway ออกข้าง ในแนวโน้มขาลงไปก่อนซะมากกว่านะครับก็เลยมองเป็นการ rebound เพื่อที่จะ sideway ไปก่อนซะมากกว่านะครับน่าจะยังไม่ได้เป็น bull run หรือจะปรับตัวพุ่งอย่างรุนแรงอะไรขนาดนั้นนะครับในโดยรวมนั่นเองเนาะและก่อนที่ไปฟังแผนในฝั่งของ altcoin และก็มุมมองโดยรวมของ altcoin เนี่ยเพื่อนๆก็ฝากไว้ด้วยนะครับใครที่สนใจที่จะมาจอยกันใน community ของผมนะครับก็มีกติกาในการเข้าห้องไลน์ฟรีเนาะในนี้เนี่ยผมจะมีอัปเดตภาพโดยรวมแล้วก็แผนเทรดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น spot แล้วก็ future นะครับทักเข้ามาสอบถามกติกากันได้เลยเนาะก็ใครที่ไม่ได้เทรดเป็นประจำนะครับแต่ผมก็มีแผนเหมือนๆกันเนาะเพื่อนๆสามารถ support YouTube ผมได้นะครับตกเพียงแค่เดือนละ 300 บาทเท่านั้นครับครับเพื่อนๆทีนี้เรามาดูในฝั่งของ altcoin กันบ้างนะครับโดยรวมด้วยกันเนาะซึ่งจะเห็นได้ว่ามันยังคงรับอยู่บริเวณแนวรับสำคัญจากฟิโบนัชชีนะครับและก็ MACD เริ่มอ่อนตัว แต่ว่าพฤติกรรมแบบนี้นะครับผมจะไม่ค่อยมั่นใจในพฤติกรรมของ altcoin สักเท่าไหร่นะเพราะว่าในส่วนของ time frame 4ชั่วโมงนะครับมันไม่ได้มีสัญญาณ bullish divergence ให้เห็นชัดเจนมากมายนักนะครับแต่ว่าแท่งเทียนเนี่ยเริ่มเรียงตัวแปลกๆนะครับวิ่ง sideway ออกข้างไม่ยอมหลุดสักเท่าไหร่ ผมก็เลยมองว่ามีโอกาสนะในส่วนของ altcoin เองนะครับอาจจะเกิดการ rebound ไปพร้อมๆกับในฝั่งของราคา Bitcoin ก็ได้นะเพราะว่าตรงนี้นะครับมีการไปหลุด triangle ออกมาแล้วเช่นเดียวกันนะครับผมก็เลยมองเป็นโอกาสในการ rebound กลับไป test trend line แนวโน้มขาลงตรงนี้นะครับเห็นไหมครับว่าเป็นแนวต้านในแนวโน้มขาลงอยู่ ผมเลยมองโอกาสในการ rebound ของ altcoin นะครับแล้วก็อาจจะปรับตัวลงต่ออีกสักรอบหนึ่งนะครับตรงนี้ผมว่าจะเป็นจุดช้อนสวยๆ ฉะนั้นแล้วในห้วงปัจจุบันนะครับเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าเอาคอยหลากหลายเหรียญเนี่ยนะครับมันยังคง sideway อยู่นะครับแบบอยู่นิ่งๆนะครับอาจจะไม่ได้ร่วงตาม bitcoin หรืออะไรสักเท่าไหร่ ยกตัวอย่างเห็นได้จาก ethereum นะครับยังคง sideway อยู่นิ่งๆนะครับไม่ได้มีการทำ lower low เหมือนอย่าง bitcoin นะซึ่งตรงนี้นะครับเป็นหน้าเทรดที่ผมเองต้องบอกว่าผมไม่ค่อยถนัดนะครับผมไม่ค่อยถนัดที่จะกดเทรดแบบนี้นะครับแต่ต้องบอกว่ามี RR ที่ค่อนข้างคุ้มเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่จะเข้าเทรดในห้วงปัจจุบันนะอาจจะ SL แถว low เดิมนะครับและ TP เนี่ยก็รอดูในฝั่งของ Bitcoin ด้วยนะครับอาจจะมองไปเพียงแค่อะไรครับการไป test ในฝั่งของเส้นค่าเฉลี่ยเท่านั้นนะครับหรือเราอาจจะวัดในฝั่งของ ฟิโบนัชชีก็ได้นะครับว่าเราจะไป TP ตรงไหนดีนะครับก็จะเห็นว่าเป็นฟิโบนัชชีที่ 0.5 หรืออาจจะเป็น 0.618 RR ก็ค่อนข้างน่าสนใจเหมือนกันนะครับแถวๆนี้นะฉะนั้นแล้วในฝั่งของเอาคอยหน้าเทรดบางเหรียญแบบเนี้ยที่มันไม่ได้เกิดสัญญาณในการกลับตัวชัดๆแบบเนี้ยผมจะไม่ค่อยถนัดนะครับช่วงนี้ก็เลยเป็นช่วงที่ผมกำลังทับมือแล้วก็ค่อนข้างเบื่อพอสมควรนะครับว่ามันไม่ได้มีอะไรให้เทรดนะครับนอกจากว่าผมจะไปนั่ง scalping สั้นๆอะไรแบบนี้นะผมก็เดี๋ยวจะหาเวลาไปเทรดแล้วกันนะครับแต่ว่าในภาพระยะกลางหรือหน้าเทรดของผมเองเนี่ยผมยังคงทับมืออยู่นั่นเองนะครับยกตัวอย่างเหรียญต่อไปก็จะเป็นในฝั่งของ Matic เลยกันนะครับที่ผมทำไว้เป็นในส่วนของ Falling Wedge ภาพใหญ่นะตรงนี้ก็ค่อนข้างมี R ที่ค่อนข้างน่าสนใจเหมือนกันนะครับแต่สัญญาณในการกลับตัวเนี่ยมันเกิดขึ้นใน time frame 1 ชั่วโมงเนาะตรงนี้อาจจะมองเป็น QM ก็ได้นะครับเป็นไหลซ้ายหัวอันนี้ไหลเพื่อรอที่จะเบรกนะครับโดยผมมองเป็นเพียงแค่การ rebound ตามลูกศรแดงเพื่อที่จะย่อลงต่ออีกรอบหนึ่งซะมากกว่านะครับฉะนั้นอันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่เทรดในภาพระยะสั้นนะครับส่วนจุดช้อน spot แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเนี่ยผมมองว่ายังไม่ใช่ช่วงปัจจุบันนะครับน่าจะใช้ระยะเวลาอีกนานพอสมควรนั่นเองครับไงบ้างครับเพื่อนๆหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของเพื่อนๆทุกคนนะครับยังไงลืมกดไลค์กด sub คอมเมนต์พูดคุยและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยเนาะดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวันเหมือนกับผมแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ